ป๋าดันเข้าวงการบันเทิง แอฟเผยหนุ่มคนนี้แหละคือป๋าดันขายงานในวงการบันเทิงให้เธอ เป็นคุณแม่ที่ทั้งสวยและเก่งแถมวางตัวดีแบบสุดๆ นาทีนี้คงเป็นใครไปไม่ได้นะครับ นอกจากคุณแม่แอฟทักษอรนะครับ คุณแม่ของน้องปีใหม่นั่นเอง และแน่นอนว่านอกจากจะเป็นนางเอกสาวสวยระดับพันล้านแล้วนั้นนะครับ เธอยังมีกิริยามารยาทบุคลิกที่อ่อนหวาน และแฝงไปด้วยความเข้มแข็งในฉบับ single mom อีกด้วย โดยล่าสุดนะครับคุณแม่แอฟได้พูดถึงในรายการสามแซบที่ตัวเองนั้นเป็นพิธีกรอยู่ว่านะครับป๋าดันคนที่ถ่ายรูปเธอในช่วงเข้าวงการแรกๆก็คือจ๊อบนิธิสมุทรโคจรนะครับโดยภาพถ่ายนั้นเนี่ยใช้ในการขายงานในวงการบันเทิงนั่นเองนะ มีความคิดเห็นอย่างไรอย่าลืมมาคอมเมนต์ที่ใต้คลิปก่อนจบคลิปอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง